ตาต่อตาฟันต่อฟัน ล่าสุดอิหร่านไม่ยอมแล้วครับ สั่งกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติ บุกยึดเรือน้ำมันกลางอ่าวเปอร์เซีย ยึดน้ำมันไปกว่า สี่ ล้านลิตร ประกาศกร้าว นี่คือการเอาคืนหลังจากสหรัฐไปดักปล้นเรือเพื่อนรักอย่างเวเนซุเอลาถึงหน้าบ้าน งานนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะว่ายังไง แล้วราคาน้ำมันโลกที่กำลังผันผวนจะพุ่งทะลุเพดานหรือไม่ เรื่องนี้กระทบกระเป๋าตังค์คนไทยแน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง สงครามแย่งชิงพลังงานที่กำลังเดือดพล่านไปทั่วโลก และเป็นเกมที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของมหาอำนาจครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าเปรียบโลกใบนี้เป็นกระดานหมากรุก ตอนนี้เราไม่ได้เดินหมากกันบนกระดานไม้ธรรมดาแล้ว แต่มันคือกระดานที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทร และตัวหมากที่ใช้เล่นกันอยู่ตอนนี้ คือเรือบรรทุกน้ำมันขนาดยักษ์ที่มีมูลค่ามหาศาล เรื่องนี้ถ้ามองเผินๆ เหมือนข่าวอาชญากรรมทางทะเลทั่วไป ที่มีการจับโจรขโมยของหนีภาษี แต่ถ้าเราซูมออกมาดูภาพกว้าง เราจะเห็นว่านี่คือสัญญาณของสงครามรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้ใช้กระสุนปืนยิงใส่กันตรงๆ แต่เป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยง และบีบคอเศรษฐกิจของฝ่ายตรงข้ามให้ขาดอากาศหายใจ สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงยิ่งกว่าอุณหภูมิในทะเลทราย เพราะล่าสุด อิหร่านได้ทำการยึดเรือบรรทุกน้ำมันกลางอ่าวเปอร์เซีย โดยอ้างว่าเรือลำนี้กำลังลักลอบส่งออกน้ำมันอิหร่านอย่างผิดกฎหมาย เป็นการขโมยทรัพยากรของชาติเขาออกไป แต่จุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ คือรายงานข่าวกรองที่หลุดออกมาว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง หรือเจ้าของเรือลำนี้อาจมีความเชื่อมโยงกับนักธุรกิจชาวอเมริกันเสียด้วย เรามาเจาะลึกรายละเอียดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นขึ้นกันครับ สดๆ ร้อนๆ จากรายงานข่าวต่างประเทศ ระบุชัดเจนว่ากองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่าน ได้นำกำลังเข้ายึดเรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่ง ในน่านน้ำอ่าวเปอร์เซีย ของกลางที่ยึดได้ไม่ใช่เงินสด ไม่ใช่ทองคำแต่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงกว่า สี่ ล้านลิตร พร้อมกับจับกุมลูกเรือต่างชาติอีก สิบหก คน เอาไปสอบสวน ทางฝั่งกรุงเตหะราน อิหร่านออกมาแถลงการด้วยน้ำเสียงที่ดุดันว่า เรือลำนี้กำลังทำการลักลอบส่งออกน้ำมันอิหร่านอย่างผิดกฎหมาย เป็นการขโมยทรัพยากรของชาติเขาออกไป แต่จุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ คือรายงานข่าวกรองที่หลุดออกมาว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง หรือเจ้าของเรือลำนี้อาจมีความเชื่อมโยงกับนักธุรกิจชาวอเมริกันเสียด้วย คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ ในยุคที่ประธานาธิบดีสหรัฐ คือโดนัลด์ทรัมป์ชายผู้ที่ไม่เคยยอมใคร และยึดถือนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน หรือ America First การที่อิหร่านกล้าทำแบบนี้ แปลว่าพวกเขาไม่ได้เกรงกลัวบารมีของพญาอินทรีเลยแม้แต่น้อย หรืออาจจะพูดได้ว่าอิหร่านกำลังส่งสัญญาณท้าทายอำนาจใหม่ของโลก แล้วทำไมอิหร่านถึงกล้าทำขนาดนี้ สาเหตุหลักมันมาจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันครับ เราต้องบินข้ามโลกไปอีกฝั่งหนึ่งคือทะเลแคริบเบียน ใกล้กับประเทศเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นของทั้งอิหร่านและรัสเซีย ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน กองทัพเรือสหรัฐได้ทำการยึดเรือซูเปอร์แทงเกอร์ลำยักษ์ที่ชื่อว่าเบลล่าวันหรือเบลล่าซูโร โดยสหรัฐอ้างเหตุผลความชอบธรรมว่าเรือลำนี้ละเมิดมาตรการคว่ำบาตรเพราะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการขนส่งน้ำมันให้กับอิหร่านและเวเนซุเอลา ซึ่งทั้งสองประเทศนี้คือคู่ปรับตลอดกาลของอเมริกาเขาล่ะครับ
ภาพที่เกิดขึ้นคือ สหรัฐพยายามทำตัวเป็นตำรวจโลก โดยการบอกว่าคุณทำผิดกฎของผม ผมมีสิทธิ์ยึดเรือคุณ แต่ทางฝั่งอิหร่านและเวเนซุเอลา รวมถึงลูกพี่ใหญ่อย่างรัสเซีย มองว่ากฎที่คุณเขียนขึ้นมา มันเอาไว้ใช้กดขี่คนอื่น พวกเขาจึงไม่ยอมรับ และเมื่อสหรัฐเริ่มต้นด้วยการยึดเรือเบลล่าวัน ทางอิหร่านก็เลยสวนหมัดกลับทันที ด้วยการยึดเรือในอ่าวเปอร์เซียคืน เป็นปฏิบัติการแบบตาต่อตา ฟันต่อฟันที่ชัดเจนที่สุดในรอบปี นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์เรียกว่า tit for tat หรือการตอบโต้แบบสมน้ำสมเนื้อ แต่ความน่ากลัวของเรื่องนี้คือสถานที่เกิดเหตุครับ อ่าวเปอร์เซียและช่องแคบฮอร์มุส คือเส้นเลือดใหญ่ของพลังงานโลก น้ำมันดิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโลกที่พวกเราใช้เติมรถ ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ต้องเดินทางผ่านคอขวดเล็ก ๆ ตรงนี้ ถ้าอิหร่านเกิดบ้าดีเดือดขึ้นมา หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วสั่งปิดช่องแคบนี้ หรือไล่ยึดเรือที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐถี่ขึ้น ผมบอกได้เลยว่า ราคาน้ำมันโลกจะพุ่งทะลุนรกแตกแน่นอน ดีเซลที่เราบ่นว่าแพง อาจจะกลายเป็นราคาที่ถูกไปเลยก็ได้ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพของกองเรือเงา หรือ Ghost Fleet ที่ชัดเจนมากครับ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่ากองเรือเงาคืออะไร มันคือกลยุทธ์ที่กลุ่มประเทศที่โดนสหรัฐคว่ำบาตรอย่างรัสเซีย อิหร่าน และเวเนซุเอลา ร่วมมือกันสร้างขึ้นมา พวกเขาใช้เรือบรรทุกน้ำมันเก่าๆ ที่สภาพยังพอวิ่งได้ เอามาปิดสัญญาณติดตามตัวหรือ เอ ไอ เอส เปลี่ยนชื่อเรือไปเรื่อยๆ ทาสีใหม่ หรือแม้กระทั่งแอบถ่ายเทน้ำมันกลางทะเล เพื่อหลบเลี่ยงสายตาของดาวเทียมสหรัฐ การมีอยู่ของกองเรือเงานี้ คือการบอกให้โลกรู้ว่า ระบอบการเงินและการคว่ำบาตรของสหรัฐ มันเริ่มจะไร้ความขลังแล้วครับ ปูตินและสีจิ้นผิง รวมถึงผู้นำอิหร่านต่างก็รู้ดีว่า ถ้าพวกเขารวมตัวกัน สหรัฐก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่าการไล่จับหนูทีละตัวสองตัวแบบนี้ แต่ในมุมของโดนัลด์ทรัมป์การกลับมาเป็นประธานาธิบดีรอบนี้ เขาประกาศชัดเจนว่าจะใช้มาตรการกดดันขั้นสูงสุด หรือ maximum pressure กับอิหร่าน ทรัมป์ต้องการบีบให้รายได้จากการขายน้ำมันของอิหร่านเหลือศูนย์ เพื่อให้อิหร่านไม่มีเงินไปสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ในตะวันออกกลาง ดังนั้นการที่สหรัฐไปยึดเรือเบลล่าวันที่เวเนซุเอลาจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่ทรัมป์วางเอาไว้ เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงของแก๊งต่อต้านตะวันตก แต่สิ่งที่ทรัมป์อาจจะประเมินต่ำไปคือ ความกล้าได้กล้าเสียของอิหร่าน ที่พร้อมจะแลกหมัด ไม่ยอมโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียว เราต้องไม่ลืมนะครับว่า เบื้องหลังอิหร่านและเวเนซุเอลา ยังมีเงาทะมึนของมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซียคอยหนุนหลังอยู่ จีนเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่รับซื้อน้ำมันจากอิหร่าน อย่างไม่แคสายตาสหรัฐ ส่วนรัสเซียก็ให้การสนับสนุนด้านเทคโนโลยีการทหารและการข่าว ข้อมูลที่บอกว่าเรือลำไหนเป็นของใคร เรือลำไหนเชื่อมโยงกับนักธุรกิจสหรัฐ อิหร่านอาจจะไม่ได้หามาเอง แต่ได้รับข้อมูลลับมาจากพันธมิตรระดับสูงก็ได้ ใครจะไปรู้
สถานการณ์ตอนนี้มันเลยกลายเป็นการวัดใจครับ สหรัฐต้องการแสดงอำนาจว่าข้าคือเบอร์หนึ่ง ใครแหกกฎต้องโดนลงโทษ ส่วนฝั่งอิหร่านและพันธมิตรก็ต้องการแสดงให้เห็นว่า โลกนี้ไม่ได้มีขั้วอำนาจเดียวอีกต่อไป กฎของสหรัฐใช้ไม่ได้กับพวกเรา แล้วผลกระทบจะมาถึงพวกเราคนไทยยังไง อย่างแรกเลยคือ ความผันผวนของราคาน้ำมันครับ ถ้าข่าวการยึดเรือมีออกมาเรื่อยๆ บริษัทประกันภัยเรือเดินสมุทรจะขึ้นค่าเบี้ยประกันภัยความเสี่ยงสงคราม หรือ War Risk Premium ทันที พอค่าประกันแพง ค่าขนส่งก็แพง ต้นทุนน้ำมันนำเข้าของไทยก็จะแพงขึ้นตามกลไกตลาด สุดท้ายคนที่ต้องควักกระเป๋าจ่ายแพงขึ้น ก็คือพวกเราที่เติมน้ำมันหน้าปั๊มนี่แหละครับ อย่างที่ สอง คือความเสี่ยงด้าน supply chain การขนส่งสินค้าทั่วโลกอาจจะสะดุด ถ้าเรือสินค้าไม่กล้าแล่นผ่านช่องแคบฮอร์มุส หรือต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ มันจะทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าทุกอย่างสูงขึ้น เงินเฟ้อที่เหมือนจะเอาอยู่ อาจจะกลับมาหลอกหลอนเราอีกครั้ง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การเมืองโลกก็เหมือนวงดนตรีครับ ถ้ามีแต่คนแก่เล่นเพลงเดิมๆ คนฟังอาจจะเบื่อและเริ่มต่อต้าน สหรัฐพยายามเล่นเพลงอำนาจนิยมแบบเดิม แต่โลกตะวันออกนำโดยจีน รัสเซีย อิหร่านกำลังพยายามแต่งเพลงใหม่ ที่บอกว่าเราต้องอยู่กันแบบหลายขั้วอำนาจ ซึ่งแน่นอนว่าเพลงใหม่นี้อาจจะฟังดูรุนแรงและดิบเถื่อนไปบ้าง แต่มันก็สะท้อนความเป็นจริงของโลกยุคนี้ได้ดีครับ สรุปประเด็นสำคัญของเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า พลังงานคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการเจรจาระดับโลกครับ ตราบใดที่โลกยังหมุนด้วยน้ำมัน การกระทบกระทั่งกันกลางทะเลแบบนี้จะไม่มีวันจบสิ้น และการที่อิหร่านกล้าแลกหมัดกับสหรัฐในยุคของทรัมป์เป็นเครื่องยืนยันว่า พวกเขาเตรียมตัวมาดี และพร้อมที่จะรับมือกับทุกมาตรการกดดัน ไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม เอาละครับ ผมขอสรุปสั้นๆ ภายใน หนึ่ง นาทีสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับ ข้อแรก เกิดอะไรขึ้น อิหร่านส่งกองกำลังบุกยึดเรือน้ำมันในอ่าวเปอร์เซีย ยึดน้ำมันไป สี่ ล้านลิตร อ้างว่าลักลอบของเถื่อน และมีข้อมูลเชื่อมโยงกับนักธุรกิจสหรัฐ ข้อ สอง สาเหตุมาจากไหน มันคือการแก้แค้นที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน กองทัพเรือสหรัฐไปยึดเรือซุปเปอร์แทงเกอร์ชื่อเบลล่าวันแถวเวเนซุเอลา โดยอ้างเรื่องการละเมิดคว่ำบาตร ข้อ สาม ใครอยู่เบื้องหลัง นี่คือสงครามตัวแปรระหว่างนโยบายกดดันสูงสุดของทรัมป์ปะทะกับเครือข่ายกองเรือเงาของกลุ่มพันธมิตรต้านตะวันตก อย่างอิหร่าน เวเนซุเอลา และรัสเซีย ข้อสุดท้าย ผลกระทบคืออะไร ความตึงเครียดในช่องแคบฮอร์มุสเพิ่มสูงขึ้นทันที ความเสี่ยงที่ราคาน้ำมันจะผันผวนมีสูงมาก และทั่วโลกต้องจับตาดูท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์ว่าจะเอาคืนกลับอีกหมัดไหม หรือจะเปิดโต๊ะเจรจา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย การเมืองโลกไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร มีแต่ผลประโยชน์เท่านั้นที่ยั่งยืน สวัสดีครับ